รอบนี้บ่แม่นของเจ้าของดอกเจ้าของบ่ได้ปลูกซื้อเพิ่นมาจ้ะ ซื้อมา แต่ว่าก็มีแต่ดอกตุ่มๆเด้ แกงจ้ะเอามาแกงเนาะจ้ะเนาะ หา ยอดผักไส้มาใส่ แกงใส่ยอดผักไส้ กำลังเอาดินออกจากคา ออกจากคาแล้วก็ไปล้างเนาะจ้ะเนาะล้างแล้วก็มาผ่าอันใหญ่ๆก็มาผ่า อันน้อยเฮาก็บ่ผ่าจั่งซี้บ่ผ่า แกง หลานน้อยว่าเห็ดพอว่าซั่น แต่ว่าอันนี้ดอกใหญ่ต้องผ่า เฮ็ดแนวกินให้ลูกให้หลานแล้วก็มาหาเบิ่งนี่ล่ะไปซื้อเพิ่นมาตัว เบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆดอกอ้วนๆ ช่วงนี้แม่วันบ่ได้ นี่ของเจ้าของบ่มีบ่ได้เฮ็ด แกงเห็ดจ้ะมื้อนี้แกงเห็ดแม่วันได้แกงเห็ด แกงเห็ดยามเช้าจ้ะ ได้เห็ดมาก็สิมาแกงแล้วมากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันกับแม่วัน ผู้ใดแวะมาทางนี้ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาทักทายกันเด้อจ้ะ แวะมาคุยกันมากินข้าวกินน้ำมื้อนี้กินแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด ได้เห็ดเฟียงมา เห็ดเฟียงหรือเห็ดฟางจ้ะ ได้เห็ดฟางมา จ้า ตื่นมาแต่เช้าก็ตื่นก็ยามพี่น้องแต่เช้าเด้อจ้ะ ยามพี่ยามน้องไปหลายบ้านแล้วทักทายกันจ้ะ บัดนี้ก็ ช่วงนี้ก็พอยามพี่ยามน้องแล้วแล้วเฮ็ดแนวกินให้ลูกให้หลานแล้วแล้วแม่วันก็เลยมาหาเห็ดแนวกิน ได้เห็ดมาสิมาแกงเนี่ยมากินนำกันพี่น้องแวะมาแวะมาแวะมาหา แวะมายามกัน ย่างมาพ้อกันก็ยับเลื่อนผ่านกันเด้อพี่น้อง ทักทายกันจ้ะมีปฏิสัมพันธ์กัน AI เพิ่นสิได้เปิดค่าการมองเห็นให้เฮาจ้ะ ก็สิได้เปิดเทิงผู้ เบิ่งเทิงผู้เข้ามาหามาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะ ได้พอแกงอยู่เด้พี่น้องได้หลายเติบอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาผักมาใส่ หาผักมาใส่แล้วก็ หาผักมาเมียด ผักติ้วแม่วันมียอดอยู่ไปเอาผักติ้วมาใส่น้ำเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวให้แม่วันแกงก่อนเด้อแม่วันเอาไปเนี่ยมาผ่าให้มันแล้วๆเดี๋ยวแม่วันสิไปแกงเดี๋ยวค่อยมากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ จ้าเดี๋ยวมากินนำกันจ้า มามา เดี๋ยวเร็วๆสิเอิ้นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ที่น่านก็มีเหมือนกัน
ทักทายจ้ายืนยันตัวตนอีกแล้วพี่น้อง
ที่นี่คือสวนองุ่นทับทิมกล้วยบ้านเกาะแก้วหมู่ 10 ตำบลนาปังอำเภอภูเพียงจังหวัด
ยืนยันซุมือตัวตนมามากินข้าวต้มนำกันจ้ะ
คุณธีรศักดิ์แก้วใส
ข้าวต้มสุกแล้ว
39 ปีค่ะเปิดสวนองุ่นให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม
ตอนห่อบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง คิดอยากจะคิดอยากได้กล้วยมาก็เลยมา
มาดูและมาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สดๆเลยนะคะ
ห่อข้าวต้ม
ถึงใครสนใจก็มาเรียนรู้การปลูกการดูแลองุ่นได้ด้วย
เด็กน้อยมักพร้อม
คุณธีรศักดิ์ตั้งใจจะผลักดันสวนองุ่นแห่งนี้นะคะให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดน่านอีกจุดหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ก็เลยเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานกินนำจ้ะ มาจ้ะมา ข้าวต้ม
ซึ่งใจของคุณธีรศักดิ์เนี่ยบอกว่าหลังจากลาออกจากงานประจำละก็หันหน้ามาทำการเกษตรเลยแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเสมอไปคือช่วงแรกก็ขาดทุนค่อนข้างมากอ่ะ
ข้าวต้มบ้านเฮาเอิ้นข้าวต้มโคน ข้าวต้มมัดจ้ะข้าวต้มมัด ข้าวต้มโคนบ้านเฮา มาจ้ะ ข้าวต้มโคนข้าวต้มกล้วยเนาะจ้ะเนาะ
ถูกต้องล้มลุกคลุกคลานลองผิดลองถูก
เฮ็ดแบบโบราณเฮาจะบ่ได้ใส่น้ำตาล
แต่ด้วยความชื่นชอบในรสชาติขององุ่น
ข้าวต้มโคนบัดนี้คันผู้เพิ่นมักหวานเพิ่นก็สิมา
มี passion มีใจรัก ก็เลยมุ่งมั่นศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกองุ่นอย่างจริงจัง
ปอกแล้วก็ตัดๆเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่บักพร้าว
แล้วลงมือพัฒนาพื้นที่สวนจากร้างให้กลายเป็นสวนองุ่น
ก็สิเปลี่ยนเป็นข้าวต้มหัวงอกบัดนี้บ่แม่นข้าวต้มโคนเด้อพี่น้องก็สิไปเป็นข้าวต้มหัวงอก <laughs> แต่แม่หวานมักจังซี่จ้ะ
ทดลองแบบนี้มานานกว่า5 ปีค่ะ สายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือสายพันธุ์นินน่านและควีนนินน่าน
แซ่บจ้ะแซ่บ
เพื่อสื่อให้ถึงความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านเพราะปลูกที่จังหวัดน่าน
แซ่บจ้ะพี่น้องกล้วยหวานหวาน
เหมือนกับเป็นพื้นเมืองเป็นพันธุ์เฉพาะของจังหวัดน่านเลย
กล้วยหวานจ้ะ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิไปใส่น้ำตาลคือว่าล่ะจ้ะ
ใช่
เพิ่นมักข้าวต้มหัวงอกเนาะ
มาจากน่านเท่านั้น
แต่แม่หวานมักจังซี่
แล้วถ้าใครเนี่ยสนใจเห็นไหมองุ่นมันน่าทานสีม่วงฉ่ำขนาดนี้
เด็กน้อยก็มักจังซี่คือกัน ก็เลยเฮ็ดจังซี่
ทางสวนเนี่ยเปิดให้ดูได้ราคากิโลกรัมละ150
มาจ้ะมากินนำกัน
บาท
หลายอยู่เด้อพี่น้องหลายอยู่
เข้าไปชิมเข้าไปชมเข้าไปเด็ดได้เลย
จ้ะ เฮ็ดหลายอยู่จ้ะ
หรือเกษตรกรยุคใหม่สนใจอยากจะเรียนรู้การปลูกองุ่นแล้วก็โทรศัพท์สอบถาม
มากินนำกัน ข้าวต้มจ้ะมากิน